สวัสดีครับที่นี่ม.อุบลนะครับวันนี้พาทุกท่านมาร่วมยินดีกับบัณฑิตมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรปีการศึกษา 2564 นะครับ นี่คือบัณฑิตหยงจิรวรรณประชันนะครับ เป็นบัณฑิตคณะวิทยาศาสตร์สาขาจุลชีววิทยานะครับบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ 2 นะครับสวัสดีครับบัณฑิตครับ
ค่ะ
ในเบื้องต้นต้องขอแสดงความยินดีนะครับบัณฑิตหยงนะ
ค่ะ
เป็นยังไงความรู้สึกตอนนี้
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นใช่ไหม
ค่ะ
ครับ แล้วก็การสวมชุดครุยในครั้งนี้รู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึก
ดีใจไหม
ดีใจค่ะ
ดีใจจนพูดไม่ออกเลยเดี๋ยวนะต้องขอพูดถึงหน่อย
<chuckles>
ของเรานี้ก็เป็นบัณฑิตพิเศษใช่ไหม
ค่ะ
ก็คือยังไงบ้างนะครับ
พิการ ทางด้านร่างกายค่ะ
อ๋อเป็นบัณฑิตที่เรียกว่าเป็นบัณฑิตพิการ
ค่ะ
ถ้าช่วงเรียนนี้ก็จะเป็นนักศึกษาพิการใช่ไหม
ค่ะ
ซึ่งเราก็ มีศูนย์อำนวยความสะดวก
ค่ะ
อยู่ที่ม.อุบล
ค่ะ
เขาเรียกว่าศูนย์อะไรนะ
DSS ค่ะ
เป็นยังไงบ้างศูนย์นี้ก็ช่วยดูแลทุกอย่างเลยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วของเรานี้ พิการทางร่างกาย ขอพูดคุยได้ไหมเพื่อเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็ ในหลายๆส่วน
ค่ะ
รู้สึกว่าพูดน้อยมากเลยนะ
<chuckles> ค่ะหนูเป็นคนพูดน้อยค่ะ
พี่หย งพูดน้อย
ค่ะ
หยงนี่เป็นคนภูมิลำเนาที่ไหน
ศรีสะเกษค่ะ
ศรีสะเกษ เรื่องของพิการหยงนี้คือยังไงบ้าง ตั้งแต่กำเนิดเลยไหม
ใช่ค่ะ
คือ พิการทางด้านร่างกายเป็นยังไงบ้างหยง
หลังค่ะหลังค่อมค่ะ
อ๋อหลังค่อมแต่ว่าเราก็ใช้ชีวิตได้อย่างปกติ
ใช้ชีวิต ปกติค่ะ ค่ะ
เรื่องการเรียนด้วย
ค่ะ
เพราะว่า เรามีอุปสรรคแต่เราก็ยังสามารถ ทำหน้าที่ในการเรียนได้อย่างดี
ค่ะ
เกียรตินิยมด้วย ผลการเรียนเท่าไหร่ตลอดหลักสูตร
3.63ค่ะ
อู้ยินดีด้วยนะครับโอ้โห หยงยังไงบ้างเราบางทีเราก็มีหลายๆเรื่องเข้ามาแต่ยังทำได้ดีเลยนะ
ค่ะ
เรื่องของอุปสรรคต่างๆหยงทำยังไงในเรื่องการเรียน
การเรียนเหรอคะก็จะอ่านหนังสือทบทวน ที่เรียนมาค่ะ
ครับเพื่อสร้างพลังให้กับหลายๆคน ก้าวสู่ความสำเร็จในครั้งนี้หยงมี แรงบันดาลใจอะไรครับหรือว่า มีคติยังไงบ้าง
ก็ ทำก็ใช้ชีวิตแบบปกติค่ะก็แบบใช้ชีวิตแบบมีความสุขไปวันๆ
อืม ทำทุกวันให้มีความสุข
ใช่ค่ะ
สุดยอดมาก ยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องหยงนะ
ค่ะ
ขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงานและชีวิตครอบครัวต่อไปนะ
ค่ะ
ขอบคุณใครพิเศษไหมช่วงท้าย
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่แบบให้กำลังใจตลอดการเรียน ที่ผ่านมาค่ะ
อืม ขอบคุณอาจารย์
ใช่
ครอบครัวด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
ขอบคุณน้องๆทุกคนค่ะ
ขอบคุณน้องๆใช่ไหมเดี๋ยวน้องๆมาร่วมแสดงความยินดีด้วยนะวันนี้เฮ้ย นี่คือ น้องเจมส์นะครับ มาเลยมาร่วมถ่ายภาพกันนะครับ ร่วมยินดีครับพี่บัณฑิตนะครับนี่คือ บัณฑิตหยงนั่นเองนะครับ มาเลยมาเลย นี่คือ นักศึกษาที่อยู่ในการดูแลของศูนย์
เดี๋ยวหนูถือให้ก็ได้
DSS นะครับ หรือว่าศูนย์ ช่วยเหลือนักศึกษาพิการนั่นเองนะครับ มอบของให้กับพี่เลย
พี่ถือได้ไหม
อืม
เดี๋ยวหนูถือให้ก็ได้ค่ะ
ให้น้องถือ
ให้น้องถือให้นะ
<chuckles>
ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อวยพรให้พี่บัณฑิตหน่อยยินดีกับพี่เขาหน่อยเชิญเลยจ้ะ
ก็ ยินดีกับพี่ด้วยนะคะแล้วก็ให้ได้งานแบบดีๆเงินเยอะๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ <chuckles>
ของเราล่ะ
ครับยินดีกับพี่หยงด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ความสำเร็จต่อไปนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับปรบมือให้กับพี่เขาด้วย นี่คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะครับ ของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีในส่วนของ บัณฑิตพิการนะครับหรือว่าบัณฑิตหยงจิรวรรณประชันครับ ขอบคุณนะยินดีด้วยจ้ะ
ขอบคุณ
ที่นี่ม.อุบลลาไปก่อนครับสวัสดีครับ